เงื่อนไขคนละครึ่งไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วแบบนี้เราจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้ไหมนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เคยได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเลยแล้วก็ต้องการจะสมัครเนี่ยนะครับแต่ก็สมัครคนละครึ่งไปแล้วนะครับ จะสมัครอันนี้ได้หรือเปล่านะครับเผอิญมีคำถาม ไม่เชิงคำถามหรอกก็เป็นคอมเมนต์เชิงเสนอแนะนะครับว่าแย้งอันนี้ผมแย้งได้นะยอมรับเลยว่า ไม่ใช่ผมจะถูกเสมอนะครับบางครั้งเนี่ยผมอาจจะผิดได้เพราะนั้นแย้งมาได้เลยด้วยเหตุและผลนะครับอย่าง คุณพี่2คอมเมนต์ท่านนี้แย้งมาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้า เอ๊ะ แอดมินน่าจะผิดหรือเปล่าแอดมินน่าจะอะไรหรือเปล่านะครับก็แย้งมาอย่างเนี้ย คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วไม่สามารถลงทะเบียนใช้คนละครึ่งได้แต่คนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้วสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เหรอครับ หลักเกณฑ์มันชอบกลนะ หรือท่านนี้นะครับยาวนิดนึงนะ กดคนละครึ่งเอา อ่านตรงพารากราฟนี้แล้วกันกดคนละครึ่งเขาก็บอกอยู่ว่าต้องไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถามย้อนกลับหลักการมันจะต้องเป็นแบบเดียวกันนะดันมาอาศัยตีความหาช่องโหว่เอาเองนะพอจะเรียกเก็บย้อนหลังก็มาร้องนะครับก็เป็นคอมเมนต์นะครับผมมองว่าคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะไม่ได้ติเตียนอะไรแต่เป็นคอมเมนต์ว่าเฮ้ยให้คุณไปลองทบทวนดูซิว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันผิดหรือเปล่าอย่างนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า รอบนี้นะครับมีทั้งคนที่ลงทะเบียนใหม่ใหม่แกะกล่องแบบไม่เคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับกับคนที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับและต้องมา ให้ข้อมูลอัปเดตข้อมูลใหม่ซึ่ง คนที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเขาสมัครคนละครึ่งเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับเขาไม่สามารถสมัครได้อยู่แล้วเพราะกฎคนละครึ่งเดี๋ยวผมขอดึงเว็บไซต์มากฎคนละครึ่งคือไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่15 สิงหาคม 2565 ผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้เหตุผลที่เขาห้ามคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมาลงทะเบียนคนละครึ่งเพราะ คนละครึ่งไม่ใช่เพราะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็มีเงินช่วยเหลือนะครับที่เพิ่มเติมให้เป็นมาตรการที่มาในเดือนเดียวกันนะครับมาในเดือนในช่วงเวลาเดียวกัน ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยนะครับ มาพร้อมกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีส่วนที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะนั้นอย่าใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนไม่ได้ แต่ในประเด็นที่ผมพูดไปในคลิป นะครับที่แล้วเนี่ยเป็นประเด็นที่คนที่มาใหม่เลยคือไม่เคยสมัครเลย นะครับ แล้วเขา ทำคนละครึ่งผ่านแสดงว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ แล้วเขามีคุณสมบัติที่ตรงนะคุณสมบัติที่ตรงตามเกณฑ์เนี่ยนะครับ คุณไปดูคุณสมบัติได้นะครับเดี๋ยวผมกดเมนูคุณสมบัติให้นะครับมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ทั้งหมดนะครับตรงตามเกณฑ์แล้วก็ไม่มีข้อห้ามนะครับสีแดงๆเนี่ยไม่มีข้อห้าม เขาก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครนะครับผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสมัครแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงใช้สิทธิ์ได้เลยณวันนั้นหรือณช่วงเวลานั้นมันต้องใช้ระยะเวลานะครับนี่มีไทม์ไลน์ของมันอยู่นะครับอันนี้ผมเปิดจากเว็บไซต์ต้นทางเลยนะจะได้เคลียร์เขามีระยะเวลาโครงการอยู่กว่าจะพิจารณาคุณสมบัติกว่าจะใช้สิทธิ์ได้ปีหน้านะครับ ปีหน้าเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมพูดถึงเนี่ย สำหรับคนที่ มีคนละครึ่ง นะครับแล้วเขาใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วมันถูกกรองมาแล้วอะนะครับว่า เขาไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเวลาเขาเช็คเนี่ย เวลาข้อมูลเขาเช็คเนี่ยมันลิงก์กันนะครับข้อมูลเขาก็จะไปตรวจเช็คจากฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่15สิงหาคม2565นะครับ คือ ถ้ามียังไงก็สมัครไม่ได้นะครับถ้ามียังไงก็สมัครไม่ได้ พอสมัครไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ สมัครไม่ได้แล้วเขาก็จะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งแน่นอนเขาก็ต้องไปใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่เขามี นะครับส่วนคนที่ไม่มีเขาก็สมัครคนละครึ่งได้แล้วก็ใช้งานได้ปกติแหละ คราวนี้พอใช้งานได้ปกติมันเปิดไงเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับรวมถึง ของคนเก่าๆด้วยที่จะต้องมาตรวจเช็คข้อมูลนะครับ เพราะนั้นเขาเปิด ระยะเวลาลงทะเบียน5กันยายนถึง19ตุลาคม2565นะครับ พอเปิดลงทะเบียนเนี่ย คนที่ได้คนละครึ่งเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะ นะครับตามคุณสมบัติเลยนะ คลิกก่อนตามคุณสมบัติเลยนะครับฐานะ รายได้นะครับไม่เยอะ นะครับรายได้น้อย นะครับคุณสมบัติผ่านตามนี้เขาก็มีสิทธิ์นะครับมันเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์สิทธิ์ของแต่ละคนนะครับที่ถ้าคุณสมบัติตรงเขาก็มาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ คือมันไม่ได้เป็นการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนนะมันคนละเรื่องกันนะครับอันนี้มันเป็นคนละเรื่องกันนะครับเพราะว่า เขายังไม่ได้สิทธิ์เลย เพราะนั้นพอไม่ได้สิทธิ์เลยเนี่ย คนละครึ่งผ่านอยู่แล้วเพราะคนละครึ่งเนี่ยเขามีเงื่อนไขถ้า ผมรู้ว่าทุกคนรู้ว่าคนละครึ่งเนี่ยผู้มีบัตรเนี่ย ไม่สามารถที่จะสมัครได้ แต่คนที่มาลงทะเบียนแบบเอานิวแกะกล่องเลยอะนะครับ ผมพูดถึงคนที่ลงทะเบียนแบบนิวแกะกล่องแบบไม่เคยมีมาก่อนเนี่ย เขาเป็นคนที่ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามฐานข้อมูลในกระทรวงการคลังณวันที่15สิงหาเพราะฉะนั้นเมื่อเขา ไม่มีเนี่ยเขามีสิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้วพอมีสิทธิ์คนละครึ่งมาดูโครงการไม่มีห้ามนะครับ รายละเอียดย้ำอีกครั้งหนึ่งเวลาเราเช็ครายละเอียดต่างๆเราเช็คจากข้อมูลนะครับที่เขาเปิดเผยออกมา และข้อมูลมันไม่มีห้ามว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส5หรือเฟส4หรือเคยได้รับสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ในคนละครึ่ง จะไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนใน การเป็น ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเป็นผู้ที่ต้องห้ามในการลงทะเบียนตามโครงการไม่มีนะครับพอเงื่อนไขมันไม่มีปุ๊บเนี่ย เขาก็ลงทะเบียนได้นะ เขาก็ลงทะเบียนได้เพราะว่าแต่ละโครงการต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละโครงการถูกออกแบบถูกจัดสรรมานะครับ ในการช่วยเหลือ นะครับแต่ละแบบ แต่ละอย่างนะครับ นะซึ่ง เขามาลงทะเบียนเนี้ย เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีกระบวนการกว่าเขาจะผ่านนะ มันต้องใช้ระยะเวลา มันไม่ได้ผ่านเลย มันไม่ได้แบบรวบรัดเลย นะครับมันไม่ได้รวบรัดเลยมันต้องนู่นเลยปีถ้าเอาข้อมูลตามนี้เป๊ะเลยนะผมตามเว็บไซต์เลยสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ได้ มันเดือนมกรานะครับมกรา66กว่าจะพิจารณาคุณสมบัติผ่านและใช้สิทธิ์นะครับผ่านบัตรประจำตัวประชาชน66เลยมกรา66เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ของคนละ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ในขั้นตอนกระบวนการเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิประโยชน์ตัวนี้นะครับอยู่แล้วมันเป็นขั้นตอนเพราะฉะนั้นผมจึงขอแย้งว่ามันไม่ใช่เรื่องของการหาช่องโหว่อะไร มันเป็นเรื่องที่ เราเอาข้อมูลเนี่ยที่เปิดเผยสาธารณะเนี่ยแหละมากางดูนะครับและอ่านข้อมูลรายละเอียดนะครับแบบชนิด นะครับแบบชนิดที่โอเคข้อมูลมันมาแบบนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงต่อนะ เพราะผมไม่ได้เปิดประเด็นในส่วนของเฮ้ย คุณมีคนละครึ่ง คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไปสมัครคนละครึ่งได้ไม่มีนะแต่แน่นอนแหละว่าอนาคตสมมติอนาคตมีคนละครึ่งเฟส6เขาก็อาจจะมีเงื่อนไขมาว่าห้ามคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ห้ามคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสมัคร คือเงื่อนไขอาจจะเป็นแบบเงื่อนไขเดิมเพราะนั้นคนที่สมัครไปแล้วแล้วก็ได้รับการอนุมัติในปีหน้าแล้วเนี่ยเขาก็ ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้ว นะครับตามเงื่อนไข ไอ้เงื่อนไขพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับณโครงการนั้นๆด้วยนะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้เงื่อนไขนี้ไป ในอนาคต มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอนาคตน่ะโครงการไหนๆมาแล้วเขามีเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรไหมเพราะนั้นเงื่อนไขมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆมันก็ตามปรับเปลี่ยนกัน ถ้าเงื่อนไขอนาคต เขาก็ยังใช้เงื่อนไขเดิมก็แสดงว่าคนที่สมัครรอบนี้แล้วผ่านแล้วก็ได้รับสิทธิ์ ครั้งหน้าเขาก็ไปสมัครคนละครึ่งไม่ได้แล้วนะครับเข้าใจไหม มันไม่ได้เป็นการสิทธิ์ ทับซ้อนนะมันคนละ อย่างกันเพราะว่าสิทธิ์เนี่ย มันคนละไทม์ไลน์กัน ไอช่วงเวลาเนี้ย5 กันยายนถึง19ตุลาคมมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเปิดรับสมัครลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติ ไม่ได้แบบ ให้สิทธิ์เลยแล้วก็คุณก็ใช้เลย คุณก็ใช้ซ้ำ คนที่สมัครใหม่ก็ใช้ซ้ำซ้อนกับคนละครึ่ง ไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่ามันใช้เวลานะครับถ้าดูตามระยะเวลาโครงการน่ะมันใช้เวลาพิสูจน์รายละเอียดตรวจสอบคุณสมบัตินิดนึงแล้วก็คนที่มาร่วมโครงการนี้ก็ค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นมันต้องใช้เวลาเช็คแล้วก็กว่าจะประกาศผลเพราะนั้นสิทธิ์ไม่ได้ทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็คนละอย่างกันนะที่ผมต้องชี้แจงอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าทำเป็นคลิปและผมอธิบายด้วยคำพูดเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าแล้วก็มีตัวอย่างประกอบนะครับหลายท่านจะได้เข้าใจนะแต่ผมขอบคุณนะ ทุกท่านเลยที่คอมเมนต์ไม่ว่าจะติเตียนหรือตำหนิหรือ คอมเมนต์เสนอแนะความคิดเห็นในอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมก็จะได้มานั่งพิจารณาแล้วก็ดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไง นะครับแล้วก็มาดูมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอะว่าเฮ้ย ไอ้ที่เรา ทำไปในคลิปที่แล้วมันผิดหรือเปล่านะหรือยังไงนะครับจะได้ออกมาแต่ผมก็เข้าไปอ่านดีๆนะพยายามเข้าไปอ่านอ๋อมันไม่ผิดนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนจากข้อมูลที่มีนะครับที่เป็นสาธารณะที่ เห็นเนี่ย มัน บอกรายละเอียดข้อมูล แบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของคนละครึ่งหรือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ข้อมูลมี เท่าที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยแหละนะครับข้อมูลมีแบบนี้เลย แล้วไม่มีแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่มีคุณสมบัติข้อไหนที่ห้ามคนลงทะเบียนหรือมีสิทธิ์คนละครึ่งเฟส5หรือเฟส4หรือเฟสไหนเนี่ย ลงทะเบียนนะไม่มี ส่วน คุณสมบัติอื่นก็ไปตรวจสอบเอานะครับ นะตรวจสอบเอาถ้าคุณสมบัติคุณตรงนะครับก็ ผ่านอยู่แล้วถ้าคุณสมบัติไม่ตรงหรือมีการคือยื่นไปอ่ะเขาจะตรวจสอบอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะเขาจะตรวจสอบข้อมูลละเอียดเลยแหละนะครับในเรื่องรายได้เรื่องอะไรเรื่องนู้นเรื่องนี้ นะครับถ้ามันไม่ตรงเขาก็จะตีกลับมาอยู่แล้วมันมีกระบวนการอยู่นะครับในขั้นตอน ขอดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยขั้นตอนนะครับยืนยันคุณสมบัติ นะครับ ขั้นตอนเนี่ยประกาศผลแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานในกรณีข้อมูลไม่ตรง นะครับเดือนมกราด้วยนะก็จะประกาศผลตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ แล้วก็รอยืนยันตัวตน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าผ่านนะถ้าไม่ผ่านก็ต้องมีอุทธรณ์มันก็มีขั้นตอนกระบวนการนะครับมันไม่ใช่ ง่ายๆขนาดนี้นะก็ฝากกันไว้นะอันนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงคือต้องค่อยๆอธิบายแล้วก็ให้เห็นภาพนะครับหลายท่านจะได้เข้าใจและหมดกังวลนะครับแล้วก็ไปลองดูกันแต่ผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำหลายรอบแล้วว่า ผมน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับคอมเมนต์มาได้เลยถ้ามีอะไรแย้งเอาข้อมูลมาแย้งได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ผมน้อมรับความคิดเห็นและกลับไปทบทวนเสมอนะครับ